ส่วนวันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะที่ผู้ทำประกันโควิดเนี่ยต่างก็ออกมาตั้งคำถามว่าสามารถทำได้หรือไม่กรณีที่บริษัทประกันภัยบางแห่งค่ะเขาบอกว่าด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิดรุนแรงต้องการบริหารจัดการความเสี่ยงของบริษัทเพราะฉะนั้นจะขอยกเลิกสัญญาประกันล่าสุดมีท่าทีออกมาจากทางคปภ.แล้วนะคะสั่งให้บริษัทประกันภัยทุกแห่งห้ามบอกเลิกการทำประกันโควิดถ้าใครไม่ยอมปฏิบัติตามก็อาจจะมีการใช้กฎหมายเพื่อเป็นการบังคับค่ะ เป็นกระแสดราม่าเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้หลายท่านเนี่ยเป็นผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากกรณีที่บริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนออกหนังสือชี้แจงขอยกเลิกประกันภัยโควิด ทู in วัน หรือเจอจ่ายจบเนื่องจากอ้างว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดรุนแรงอย่างต่อเนื่องมีผู้ป่วยติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงจนคาดเดาสถานการณ์ไม่ได้ส่งผลให้บริษัทต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้เกิดประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ค่ะ และล่าสุดบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนก็ได้ประกาศยกเลิกการต่ออายุประกันภัยโควิดทุกแบบทุกแผนแล้วเช่นกันโดยมีผลตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะเฉพาะลูกค้าที่ต่ออายุเท่านั้นส่วนลูกค้าที่ทำประกันไปแล้วยังคงได้รับความคุ้มครองตามเดิม แต่อย่างไรก็ตามนะคะยังมีบริษัทประกันภัยอีกหลายแห่งค่ะได้แก่บริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทอาริอันส์อยุธยาประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทฟอลคอนประกันภัยจำกัดมหาชนที่ยืนยันว่าจะยังคงคุ้มครองลูกค้ากรมธรรม์โควิดต่อไป ประเด็นดังกล่าวนี้เองค่ะคุณสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยบอกไม่เห็นด้วยกับการบอกเลิกสัญญาการทำประกันภัยโควิดพร้อมเตรียมหารือกับตัวแทนของสินมั่นคงและทางบริษัทวิริยะสำหรับการทำประกันภัยโควิดตามเดิมเพราะถ้าไม่ยอมทำตามจะใช้แนวทางทางด้านกฎหมายบังคับห้ามบอกเลิกประกันโควิดเพื่อให้คุ้มครองแก่ประชาชนต่อไปซึ่งก็เป็นอำนาจของคปภ.ในฐานะนายทะเบียนที่สามารถทำได้ ส่วนถ้าไปดูมุมมองของทางทนายความนะคะทางด้านของนายทศพลงามไพโรจน์ก็ให้ความเห็นว่าบริษัทเนี่ยไม่สามารถจะไปยกเลิกกรมธรรม์ด้วยการแจ้งบอกเลิกสัญญาประกันได้เพราะว่าในสัญญาระบุเอาไว้ว่าจะรับผิดชอบในทุกกรณีตามช่วงระยะเวลาที่ทำประกันเอาไว้เมื่อรับชำระเบี้ยประกันแล้วถือว่าสัญญานั้นได้เกิดขึ้นยืนยันว่าสัญญาจะจบลงก็ต่อเมื่อครบกำหนดเท่านั้นบอกเลิกไม่ได้ค่ะ ไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกันบ้างนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญของอังกฤษออกมาเตือนนะคะ ภายหลังจากที่ทางรัฐบาลมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆค่ะทำให้ประชาชนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากยิ่งขึ้น พร้อมย้ำเลยนะคะว่าสถานการณ์นี้สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะก่อให้เกิดการระบาดซ้ำอีกระลอก โดยคริสวิตตี้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เปิดเผยว่า ก่อนที่รัฐบาลอังกฤษยกเลิกมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า วิกฤตโคโรนาไวรัสในอังกฤษนั้นจะสามารถกลับมาระบาดได้อย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจอีกครั้ง พร้อมทั้งเรียกร้องประชาชนให้ระมัดระวังหลังรัฐบาลยกเลิกมาตรการควบคุมโควิดเกือบทั้งหมดแล้ว โดยขณะนี้การระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้าส่งผลให้ผู้ป่วยโควิดพุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลาหลายเดือน แต่ว่าการเสียชีวิตยังอยู่ในระดับที่ต่ำอันเนื่องจากการฉีดวัคซีน วิตตี้ยังบอกได้ว่าอังกฤษอยู่ในช่วงเวลาที่ดีอันเป็นผลมาจากวัคซีน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอังกฤษจะหลุดพ้นจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเขาก็หวังให้ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเฝ้าระวัง และสิ่งสำคัญในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม ก็คือจะมีการยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยและไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐบาลของอังกฤษแนะนำประชาชนให้สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านอย่างเช่นบนรถไฟที่มีผู้โดยสารแน่นขนาด เนื่องจากขณะนี้อังกฤษยังตรวจหาเชื้อโควิดทุกๆวันหลายพันคน และประชาชนส่วนใหญ่ถูกขอร้องให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันการติดตามผู้สัมผัสของระบบสาธารณสุขในอังกฤษค่ะ ส่วนที่สหรัฐอเมริกานะคะที่นครลอสแอนเจลิสในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของสหรัฐได้ออกคำสั่งบังคับสวมใส่หน้ากากอนามัยตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปหลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อและเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น โดยคำสั่งดังกล่าวนะคะจะให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะที่อยู่ภายในอาคารไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ก็ตามและจะบังคับให้ต้องสวมหน้ากากอนามัยเช่นนี้จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น โดยทางการท้องถิ่นของลอสแอนเจลิสเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนพบผู้ป่วยติดเชื้อในชุมชน สองร้อยสิบ คน แต่เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พบผู้ป่วยติดเชื้อในชุมชนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คน สูงที่สุดนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมา อีกทั้งยังพบอัตราการติดเชื้อจากการตรวจหาเชื้อที่สูงเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันพบข้อมูลทั่วทั้งเมืองว่ามีผู้ป่วยโควิดที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลมากขึ้นจาก สองร้อยยี่สิบสาม คนเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน แล้วก็เพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบสอง คนในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม แต่ก็ยังนับว่าน้อยกว่าช่วงที่สูงสุดของการระบาดเมื่อฤดูหนาวที่แล้วถึง เก้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตยังนับว่าต่ำมากเฉลี่ยเพียง เจ็ด รายต่อวัน ปัจจุบันประชากรในเมืองราว สี่ ล้านคนที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนจากจำนวนประชากรราว สิบ ล้านคน โดยมีประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนครบ สอง โดสแล้ว และอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย หนึ่ง โดสค่ะ ส่วนทีมนักวิทยาศาสตร์ของออสเตรเลียค่ะมีการใช้เทคโนโลยี ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ ตัดต่อยีนเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสในเซลล์มนุษย์ที่ติดเชื้อได้สำเร็จ เป็นการกรุยทางนะคะไปสู่ยารักษาโควิด สิบเก้า โดยเทคโนโลยีดังกล่าวมีประสิทธิภาพกับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสในการทดลองในห้องปฏิบัติการ และคาดว่าจะเริ่มกระบวนการทดลองในสัตว์เร็วๆนี้ โดยทีมวิจัยค่ะได้มีการใช้เอนไซม์ ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ แคส สิบสาม บี ที่จับกับรหัสพันธุกรรม อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อโคโรนาไวรัส และทำลายจีโนมที่ไวรัสใช้ในการแบ่งตัวในเซลล์ของมนุษย์ ชารอน รูวิน ซึ่งเป็นผู้วิจัยอาวุโสจากสถาบันวิจัย โรคติดเชื้อและภูมิคุ้มกัน ปีเตอร์ เดอเฮอร์ดี้ ของทางออสเตรเลีย ได้มีการเปิดเผยกับทาง เอ เอฟ พี ว่า ทางทีมได้มีการออกแบบให้ ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ จดจำเชื้อโคโรนาไวรัส และเมื่อเชื้อถูกจดจำได้แล้ว เอนไซม์จะตรงเข้าไปทำลายไวรัสดังกล่าว แล้วก็พุ่งเป้าไปที่หลายส่วนของเชื้อไวรัส ทั้งส่วนที่มีความเสถียรมากๆ และไม่เปลี่ยนแปลง รวมไปถึงส่วนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงง่าย ทั้งหมดนี้ เอนไซม์ ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ แคส สิบสาม บี ทำลายไวรัสได้ดีมาก แต่ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นในห้องทดลองนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำไปสู่การทดลองในสัตว์นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook ที เอ็น เอ็น Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ